ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง เข็มขัดรัด หม้อน้ำ นะ พอดีลองใช้แล้วก็เกิดข้อสงสัยว่าเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับว่าเวลาเราขันตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เนี่ย คือเกลียวมันรูดครับ มันรูดแบบ คือมันฟรีอ่ะเออ คราวนี้ผมก็ไปถามที่ร้าน <laughs> มือใหม่อะเนาะ ร้านเขาก็บอกว่าเราต้องใช้เข็มขัดเป็นแบบสแตนเลสนะครับ ซึ่งมันจะแพงกว่าเยอะอยู่เหมือนกัน ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบ กว่าบาท นะครับ คือเวลารัดแล้วเนี่ย ผมลองลองเอาไปรัดอย่างอื่นดูนะ รัดแล้วเนี่ยมันจะแน่นเลย คือแบบ ไอตัวน็อตตัวนี้มันจะไม่ไม่ไม่ฟรีอ่ะ เออ รัดแล้วมันจะแน่น แต่ต่างจากอันนี้คือรัดแล้วเวลามันคือมันจะบิดฟรีได้ แล้วคราวนี้แกะออกมาอีกทีเนี่ย เฟืองตรงนี้เนี่ยรูดไปละ ก็คือถ้าแกะออกมาแล้วเนี่ย ใช้ไม่ได้ละตัวเนี้ย แต่ตัวนี้คือใช้ได้ตลอด ก็มาฝากเพื่อนๆดูกันนะครับว่า ซื้อใช้แล้วก็ซื้อแบบดีๆไปเลย ย้ำนะครับเลือกให้มันเป็นแบบสแตนเลส นะครับ เพราะว่ามันแข็งแรงกว่า เนี่ยผมใช้เองกับมือเลยรูด ถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็ใช้อีกไม่ได้ละ นะครับ เข็มขัดรัดหม้อน้ำแบบสแตนเลส น้ำเข้าครับ นี่นี่ น้ำขังเชียวพอดีฝามันแตกครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเข็มขัดรัดแบบสแตนเลสอีกอันหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยขนาดอยู่ในน้ำขังเนี่ย ผมเพิ่งมาเห็นเนี่ย ยังไม่เป็นสนิมเลยฮะ อันนี้ก็เป็นโช้คชุดนี้ที่ผมเปลี่ยนกับรถ suzukijimny ไว้นะฮะ โช้คมันเสีย เดี๋ยวจะเอาไปซ่อม เนี่ย เขาก็ใช้เป็นแบบสแตนเลสกัน คือเป็นมันจะเป็นสีเทาๆฮะ ไม่ใช่เป็นสีทองทอง แน่นจริงๆแบบเนี้ย เพราะว่าผมลองเอาไปรัดละ ไม่มีรูดครับ ฮะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ นี่ มันก็จะมีขนาดบอกว่า ห้าสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบหกมิล ก็เอาตามขนาดที่เราใช้ครับ นะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ที่เพิ่งรู้เพราะว่าลองใช้กับตัวเองนี่แหละ แล้วมันรัดแล้วมันวืดมันฟรีตรงน็อตเนี่ยแต่อันนี้ไม่ฟรีเลยครับ คือแน่นยังไงแน่นอย่างนั้นเลย โอเคนะครับ ไปลองหามาใช้กันดูครับ มีขายตามร้านทั่วไปครับ